ผู้ด่านสกัดจับผู้ด่านสกัดจับครับตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์แหกด่านผู้ด่าน
โอ้รอบเดียวก็เหม็นแย่
ใครดูแลด่านน้องประชาชน เดี๋ยวดี ยังไงไม่รู้เลยไงน้องชายผมแล้วทำไมต้องจับแค่นี้ขอกันไม่ได้ใครดูแลด่านใครคุมด่านออกมาดูใครรับผิดชอบออกมาดิออกมา
ครับ
ทำไมยังไงนั่นเขาน้องชายผมทำไมมีปัญหาอะไรคุณพูดดิ
เอาตาม เกิดเขาทำผิดกฎหมายแล้วครับหมวกกันน็อกไม่ใส่ตกแต่งรถด้วยครับ
ทำผิดอะไร เอาตกแต่งรถเราก็ตกแต่งกันทุกคนน่ะ
เป่าแอลกอฮอล์ขึ้น600ครับ
เอาขึ้น600แล้วยังไงอ่ะของทุกอย่างมันก็ขึ้นกันหมดหมูก็ขึ้นไก่ก็ขึ้นเป็ดก็ขึ้นแอลกอฮอล์ขึ้นมันผิดตรงไหนฮะน้องประชาชนใช้ความคิดหน่อยดิเนี่ยใส่ชุดเจ้าหน้าที่แล้วมาจับคนนู้นคนนี้ได้ทำไมใครดูแลด่านรับผิดชอบคนหนึ่งคุณใช่ไหมอะไร2ดาวเหรอไอ้ดาวเดียวนี่อะไรคุณเป็นตำรวจคุณรู้
ร้อยเอก ร้อยเอกฮะ
ร้อยเอก 2ดาว
ครับ ร้อยโท
3ดาว
ร้อยตรีฮะ
5ดาว
ไก่ย่าง
เป็นตำรวจหรือตลกเป็นตำรวจหรือตลก